สวัสดีครับ ผม pek นครเซียนมีหนวดชอบกวดวิชาหนัง เจ้าของแฟนเพจดูหนังอย่างเซียนคนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังอย่างรวดเร็วให้ท่านทราบ หนังธรรมดาผมจะไม่ได้ดูหนังในวันพฤหัสนี้เท่าไหร่นะครับอาอาทิตย์นี้สบโอกาสได้ดูหนังตั้งแต่วันพฤหัสบดีเลย ตั้งแต่วันแรกที่หนังเข้าฉายกับหนังเรื่องนี้ครับ BEN HUR หนังที่เป็นการ remake หนังเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ หนังฮิตตลอด จัดว่าเป็นหนังฮิตตลอดกาลก็ว่าได้นะครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ กวาดรางวัลออสการ์ไปถึง สิบเอ็ด รางวัลนะครับ มีหนังที่เทียบเท่ากับหนังเรื่องนี้แค่ สอง เรื่องเท่านั้นในโลกปัจจุบันนะครับ ก็คือ Titanic and แล้วก็ The Lord of the Ring The Return of the King นะครับ The Lord of the Ring ที่ผมชอบนะ remake หนังเรื่องนี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นการร่วมทุนสร้างระหว่าง เอ็ม จี เอ็ม นะครับ กับ Paramount Picture ซึ่งทั้งสองค่ายนี้ปีนี้ก็เรื่องรายได้ของหนังเนี่ยก็เงียบๆไปเหมือนกันนะครับครับหนังผลาญเอ้ยไม่ใช่หนังใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นการสร้างโดยผู้กำกับที่ ผมเห็นชื่อเห็นเครดิตครั้งแรกแล้วตั้งข้อสังเกตกับตัวเองเหมือนกันว่า จะไปดูดีไหมแต่ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะไปดูผู้กำกับหนังเรื่องนี้เคยกำกับหนังแทบจะไม่มีหนังที่ทำเงินเลยนะครับแต่เป็นหนังที่เราน่าจะเคยได้ดูกันอยู่บ้างนะครับอาอย่างเช่นเรื่อง Wanted นะครับอาอะไรแองเจลิน่าโจลี่เล่นนะครับจำได้ไหมครับที่ยิงปืนวิถีโค้งสามร้อยหกสิบองศาโคตรโม้เลยเรื่องนี้นะครับแล้วก็ Day Night อ่า Day What Night Day Night อะไรพวกนี้เอ่อแล้วก็อับราฮัมลินคอล์นที่เป็นแนวอ่าแวมไพร์ด้วยเอ่อเหมือนเขาจะถนัดหนังแนวแวมไพร์เพราะฉะนั้น ผมก็เลยเอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตอนที่ จะไปดูหนังเรื่องนี้แต่ เอาละเมื่อตัดสินใจแล้วแล้วก็หนังก็ฟอร์มใหญ่ใช้ได้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรครับเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ก็จะประมาณตัวเอกตัวเด่นที่เห็นในโปสเตอร์นะครับเขาชื่อจูดา BEN HUR นะครับ เป็นครอบครัวของ ชนชั้นคล้ายๆชนชั้นกษัตริย์ในเยรูซาเล็มนะครับในครอบครัว BEN HUR ของเขาก็จะมีแม่มีน้องสาวนะครับแล้วเขาก็ เรื่องหนังก็จะเล่าว่าในครอบครัวนี้ได้รับเอาเด็กผู้ชายหนึ่งคนนะครับ ที่ชื่อ เมสซาล่านะครับ เป็นชาวโรมันเข้ามา ดูเลี้ยงดูเป็นบุตรบุญธรรมแล้วก็คล้ายๆกับเป็นพี่ชายของจูดาห์ทั้งคู่ก็เติบโตกันมาด้วยกันนะครับแล้วก็ ทำเรื่องให้กับ ทางจูดาห์นี่นะครับเขาก็ชอบกับ สาวที่เป็นคล้ายๆกับคนใช้นะครับชนชั้นต่ำกว่าในขณะที่ส่วนของเมสเซล่าก็มาชอบกับน้องสาวของ จูดาห์ซึ่งก็เหมือนกับคล้ายๆกับเป็นพี่เป็นน้องของตัวเองแล้วหนังก็เล่าเรื่องไปเรื่องของการที่ มีจุดพลิกผันให้ เมสล่าเนี่ยเกิดความน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่างก็ออกไปนะครับเป็นนักรบของทางโรมันจนกระทั่ง ได้เป็น ชั้นของเขาเรียกอะไรแม่ทัพนะครับได้รับความไว้วางใจจากแม่ทัพใหญ่ของทางโรมัน แล้วเขาก็เป็นคนที่มาติดต่อเรื่องของการที่เมื่อโรมันจะไปตี เมืองอื่นนะครับเมืองเอิญในเหตุการณ์หนึ่งก็จะต้องผ่านตัวเยรูซาเล็มก็เลยมาคุยกับทางจูดาห์ให้ ช่วยเหลือในเรื่องของการเคลียร์พื้นที่แต่ก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นทำให้ มีการจับตัวประกันมี เรื่องของ การหักดิบกันนะครับไม่เข้าใจกันแล้วก็แตกหักกันเขาเรียกการแตกหักกันนะครับ จับพลัดจับผลูให้ทางจูดาห์นี่กลายเป็น ลูกทาสไปหลายปีนะครับแล้วกระทั่งเขาได้มีโอกาสกลับมาในฐานะของนักแข่งม้าม้านะครับมาล้อเกวียนลากลากเลื่อนด้วยม้านะครับที่เป็นโปสเตอร์หลักของหนัง BEN HUR เรื่องนี้ในฉากเรื่องของที่กลางตัวสนามกีฬายักษ์ของตัวโรมันหนังใช้เวลาฉายสองชั่วโมงสี่นาทีนะครับ แต่ ครึ่งชั่วโมงแรกผมบอกได้เลยนะครับต้องใช้ความอดทนในการดูพอสมควร ผมนี่นั่ง เออ ฉาก เออพอฉากหนึ่งเสร็จฉากสอง ฉากสามเฮ้ย เขาเขาก็พยายามปูเรื่องของของชีวิตของตัวละครนะครับแล้วก็ใส่ความผูกพันนะครับแต่อารมณ์ดราม่าที่เขาพยายามเน้นจะยังไม่มานะครับ บอกได้เลยในครึ่งชั่วโมงหนึ่งนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเลยล่ะที่หนังไม่สามารถ ทำอารมณ์ดราม่าอย่างที่หนังต้องการให้เข้าถึงจิตใจของเราได้นะครับแต่ โชคดีเหลือเกินนะครับหนังเรื่องนี้จะแม้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจูดาห์นะครับเกี่ยวกับเมสซาลาแต่จริงๆจะมีเรื่องการแทรกเรื่องของพระเยซูเข้ามาด้วยนะครับจะมีชายคนหนึ่งที่เติบโตมาในเมืองเยรูซาเล็มที่เขา คำพูดเล็กๆคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคของเขาการกระทำเพียงไม่กี่ อริยบทของเขานี่เราจะได้รู้สึกถึง น้ำจิตน้ำใจรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ชายคนนี้มีนะครับ ซึ่ง นักแสดงที่แสดงในหนังเรื่องนี้แล้วก็บทที่เขียนให้เมื่อชายคนนี้เริ่มปรากฏตัวนะครับ เหมือนเขาดึงความเป็นดราม่า มาไว้ในตัวเขาได้จากนั้นเขาก็จะแผ่กระจายให้กับตัวละครตัวอื่นนะครับ หนังผ่านครึ่งชั่วโมงไปเมื่อไหร่นะครับเมื่อฉากของคนที่ ถ้าใครได้ดูจะรู้นะครับว่ามันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่ ไม่ได้ไม่ได้มีการปูบทแต่เมื่อเขาโผล่ออกมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอ๋อชายคนนี้มีอะไรพิเศษอยู่นะครับแล้วทุกคนจะรู้สึกอย่างนั้นกับเขาจริงๆไม่ทราบว่า ถ้าท่านได้ดูก่อนที่ท่านได้ดูหรือที่ ที่ท่านตัดสินใจไปดูเนี่ยอ่านเรื่องย่อจากเว็บไหนกันนะครับแต่ผมลองอ่านจากเว็บพันทิปเอ่อเหมือนเรื่องนี้เรื่องย่อเขาจะเขียนประมาณเป็นเรื่องของการล้างแค้นนะครับแต่จริงๆสิ่งที่ได้จากหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องของโฮปความหวังนะครับและก็การให้อภัย สองสิ่งนี้นะครับที่ทำให้หนังเรื่องนี้ พลิกสถานการณ์จากหนังที่ตอนแรกผมดูดูไปนะครับ เอ่อบอกก่อนหนังเรื่องนี้ดราม่าตอนแรกไม่มาเมื่อชายที่คล้ายพระเยซูออกมาแล้วสามารถให้อารมณ์ดราม่ากับตัวละครได้นะครับเมื่อเรื่องดำเนินไป ฉากแอคชั่นนะครับฉากไม่ว่าจะเป็น ฉากในเรื่องของที่ท้องทะเลที่เรื่องของเรือรบนะครับเรือรบแบบใช้คนพายนะครับมาปะทะกันมากระแทกกันอะไรแบบนี้นะครับเขาก็ทำได้ดูน่าตื่นเต้นดีนะครับรวมถึงฉาก แข่ง ม้าเทียมเทียมเทียมล้อรถเอาล้อเลื่อนรถแข่งหนึ่งเนี้ยนะครับฉากหลักของหลักของหนังเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวว่าฉากแอคชั่นเนี่ยจะน่าเบื่อนะครับเมื่อหนังเข้าสู่ฉากแอคชั่นแล้วเนี่ยก็จะตื่นเต้นสนุกสนานดีนะครับ แต่โดยรวมแล้วสิ่งที่หนังเรื่องนี้ทิ้งไว้ให้และก็พลิกจากหนังที่ตอนแรกผมตัดแล้วผมว่าสี่ลบอ่ะสี่ลบก็คือประมาณว่า สองครึ่งนะครับสองดาวครึ่งสำหรับผมนะครับ พลิกขึ้นมานะครับหนังเรื่องนี้พลิกขึ้นมาจากสถานการณ์ตรงนั้นได้ ด้วย ประเด็นที่หนังทิ้งเอาไว้ให้เนี่ยนะครับในเรื่องของ ความหวังนะครับความหวังที่จูดาห์ เขาตั้งปณิธานเอาไว้ว่าในช่วงที่เขาเป็นทาสเนี่ยในช่วงที่มีช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานที่เขาแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยเขามีความหวังที่ จะกลับมาเจอกับครอบครัวเขาเลยพยายามดิ้นรนจนสามารถมีชีวิตกลับมาได้นะครับแล้วก็ มาเจอกับ เรื่องของการต่อสู้กันในสนามแข่งแห่งนั้นนะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์พลิกผัน จนกระทั่งตอนก่อนจบ ก่อนหนังจะจบเนี่ยครับ หนังทำฉากหนึ่งได้ดีมากนะครับทำทำโดยที่ ผมบอกได้เลยฉากฉากนี้ที่พูดถึงนะครับหนังได้ทิ้งเชื้อเอาไว้ตั้งแต่ ฉากแรกๆของหนังนะครับเมื่อเอาตรงนั้นมาต่อกับฉากสุดท้ายมันลงตัวนะครับพอลงตัวแล้วก็ดราม่ามาเลยครับผมว่าตรงนี้แหละครับที่ทำให้หนังใช้คำว่า ให้อภัยได้อย่างมีพลังมากๆคำคม อ่าเรื่องนี้จริงๆผมไม่เรียกว่าคำคมแล้วกันนะครับเป็นฉากฉากที่ทิ้งอะไรให้เราคิดดีเหลือเกินนะครับ ในฉากที่มีการแข่งกันนะครับ ก็มีผลเมื่อผลการแข่งขัน ปรากฏขึ้น ก็สมหวังนะครับคนดูก็สมหวังแน่นอนนะครับ แต่ มันจะมีฉากหนึ่งที่ ตัวมอร์แกนฟรีแมนนะครับที่เล่นเป็นคล้ายๆกับ ชายคนที่ผลักดันให้กับทางจูดาได้เข้าแข่งขันเนี่ย ขึ้นมา รับรางวัลแล้วก็พูดจากับแม่ทัพใหญ่ของโรมันนะครับที่เป็นเจ้านายของเมสซาล่าเนี่ยนะครับ เขาพูดมันประมาณว่าเสียใจด้วยนะที่ทางโรมันแพ้นะครับ แต่ทางแม่ทัพโรมันพูดคำหนึ่งให้ได้คิดดีเหลือเกิน กล้องก็แพนภาพไปให้เห็นนะครับ ในความพ่ายแพ้ที่ เกิดขึ้นกับชาวโรมันนะครับลูกทาสได้ลงไป ลูกทาสก็คือคนที่โดนคุมมาตลอดนะครับที่โดนให้เข้าไปเชียร์ในสนามกีฬาใหญ่ยักษ์แห่งนั้นนะครับโคลอสเซียมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลงไป แล้วก็ไปหามตัวของเมสซาล่าที่ กลายเป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำนะครับแล้วก็มีเรื่องของความโห่ร้องเรื่องของการแบบสะใจ ทางแม่ทัพโรมันพูดว่าลองดูสิ ประมาณว่า ทุกคน นะครับกระเฮี้ยนกระหือความรุนแรง นะครับ เขาก็เลยพูดประมาณว่า ชาวโรมัน ชนะ ชาวโรมันไม่ได้แพ้หมายหมายเหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวโรมันหรือไม่ใช่ชาวโรมัน แต่ในจิตใจของคุณก็ไม่ต่างอะไรกับ ชาวโรมันเหมือนกันครับจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ลองคิดลองตรึกตรองการตัวเรากันเองแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงส่วนหนังเรื่องนี้นะครับ ฟันธงเรื่องของดาว ผมให้ ตามนี้ครับ ครับแล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับกับรีวิวหนังเรื่อง อื่นๆที่น่าสนใจกับผมนะครับ pek นครนะครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับผม